Honda WR-V นะคะ ลูกค้า หนึ่งจุดห้า RS ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้ค่ะ ลูกค้าสวยมากๆเลยตกแต่งดีไซน์ทรงสปอร์ตด้วยค่ะ หล่อเท่มาก ลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัว แต่แบบ เอ้ย อยากหล่อเท่หรือว่าไม่ใหญ่เกินไปนะคะ หนูแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ซีซี เลยนะคะ ลูกค้า เป็นเครื่องเบนซินค่ะ สี่สูบนะคะ สิบหก วาล์วค่ะ ไฟหน้านะคะ ลูกค้าไปดูกันเลยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ลูกค้า และอีกทั้งหนึ่งไฟตัดหมอกก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ สวยมากๆเลยลูกค้า กระจังหน้านะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ตกแต่งนะคะ เป็นลายสี่เหลี่ยมสีบรอนซ์เงินไล่ความระดับอ่าใหญ่ไล่ลงมาเล็กค่ะ ลูกค้าสวยมากๆ และอีกทั้งหนึ่งข้างล่างนะคะ ก็คือจะตกแต่งตัดกับเป็นสีดำด้านค่ะ ลูกค้าตัดกับสีรถสวยมากๆ อีกทั้งหนึ่งนะคะยังมีอ่าสัญลักษณ์นะคะ อาร์ เอส สีแดงด้วยล้อค่ะลูกค้าเป็นล้อค่ะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าล้อขอบ สิบเจ็ด สีดำเงากับสีบรอนซ์เงินค่ะ เพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นด้วย สวยมากๆลูกค้าหนูบอกเลยคันนี้ อีกทั้งนะคะ ลูกค้ากระจกหน้าค่ะ กระจกหน้านะคะกรองแสงสีเขียวด้วยนะคะ ช่วยลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ด้วยนะลูกค้ากระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ก็จะเป็นอ่ากระจกไฟฟ้าค่ะลูกค้า มีกล้องมองด้วยนะคะ มีกล้องมองข้างด้วย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่แบบตกแต่งมาเท่มากกระจกเดิมด้วยนะคะ ลูกค้ากระจกเดิมจาก Honda เลยค่ะ คันนี้ไมล์น้อยลูกค้าไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน โลเท่านั้น ใครได้ไปคือคุ้มมากๆและอีกครั้งหนึ่งนะลูกค้า ราคาต่างจากป้ายแดงเป็นแสนเลยค่ะนี่ค่ะด้านข้างประตูนะคะ ที่จับประตูก็คือจะตกแต่งเป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะลูกค้า คอนโซลฝั่งประตูนะคะ ก็คือจะตกแต่งเป็นสีดำเงา และตรงนี้หุ้มด้วย อ่า หุ้มด้วยหนังแล้วก็ตกแต่งด้วยด้ายสีแดงค่ะ นี่ สัญลักษณ์ อาร์ เอส ค่ะลูกค้า โค้ดยังอยู่เลยน็อตนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ ไม่เคยไขไม่เคยอะไรทั้งนั้นเลยลูกค้า ไม่มีรอยถลอกสักนิดนึงเลยค่ะลูกสวยมากๆเลยนะคะ นี่ ที่เปิดประตูด้านหลังก็คือจะอยู่ตรงนี้อ้อยล็อก <laughs> ซิทคอมไปอีก <laughs> ไปดูด้านหลังเลย ไฟท้ายนะคะ ลูกค้าไฟท้ายค่ะ ก็จะคือเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี และอีกทางหนึ่งด้านหลังค่ะ ลูกค้าก็คือจะตกแต่งเป็นทรงสปอร์ตเลยค่ะ สวยมากๆ เสาอากาศนะคะ ก็คือจะเป็นอ่าแบบครีบฉลามค่ะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์หรือว่าเรื่องอะไรต่างๆค่ะ ติดต่อหนูมาได้เลยเบอร์โทรหนูนะคะ ศูนย์หกสี่ สองสามเก้า ห้าศูนย์ห้าห้า ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะ add ไลน์มาก็ได้ add ไลน์นะคะ ก็คือเพิ่มเพื่อนจากเบอร์เลยก็ได้ค่ะ หรือว่าหนูจะให้ช่องทางการติดต่อหนูไปด้านล่างนะคะ ลูกค้า อืม เนี่ยหนูชอบด้านหลังอ่ะเขาตกแต่งสวยเขาตกแต่งเป็นทรงสปอร์ตแล้วคาดแบบเอ่อด้วยแถบสีเทาอ่ะลูกค้าสีเทาโครเมียมอ่ะ นี่หนูลืมบอกมีกระจกอ่าระบบไล่ฝ้าด้วยนะและอีกทางหนึ่งนี่กระจกเดิม Honda เลยค่ะ ค่ะลูกค้า ช่องเก็บของด้านหลังคือกว้างมากๆและอีกทางหนึ่งนะลูกค้าเบาะตรงนี้ค่ะพับอิสระได้ถึงสามระดับเลย มีที่ยึดคาร์ซีทเด็กด้วย แล้วก็อีกทางหนึ่งมีไฟให้ด้วยนะคะลูกค้าไฟตรงที่เก็บของด้านหลังค่ะ กว้างมากลูกค้า เดิมจากโรงงานด้วยนะลูกค้าไฟเดิมจากโรงงานเลย นี่ลูกค้า น็อต ยังสีเดิม ไม่มีรอยถลอกเลยค่ะ น็อตเดิมด้วยนะคะ ก็คือแบบไม่เคยทำสีไม่เคยชนเลยลูกค้า ลูกค้าจะเคยชนได้ไง ไม่รถหมื่นสองเอง นี่ค่ะ ช่องเก็บของกว้างมากๆ นี่ค่ะ เครื่องมือต่างๆยางอะไหล่ก็คือมีให้ครบมีให้พร้อมเลยค่ะลูกค้า อืม มีอุปกรณ์เครื่องมือยางอะไหล่ให้ลูกค้าพร้อมเลยกันฉุกเฉินนะคะ เบาะลูกค้าก็คือปรับอิสระได้ถึงสามระดับเลยนะคะ เซ็นเซอร์หลังเอยอะไรเอยต่างๆก็คือมีให้ครบเลยค่ะ กล้องมองหลังด้วย มีระบบไร้ฝ้าให้เช่นเดียวกันค่ะ หนูคาใจมีกล้องมองหลังแต่หนูหากล้องไม่เจอ เขาซ่อนไว้ตรงไหน <laughs> อ๋ออยู่นี่ น้องอยู่นี่ กล้องมองหลัง นี่ลูกค้าหนูลืมแนะนำนี่ค่ะ ที่คาดตรงหลังคาค่ะ ลูกค้าคือเป็นสีดำตกแต่งสีดำสวยมาก เท่มากด้วยหนูบอกเลยคันนี้คือเท่มาก ดีไซน์ทรงสปอร์ต ภายในด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ มีช่องใส่แก้วค่ะลูกค้า อันนี้ภายในผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ด้านด้ามจับประตูก็คือจะเป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะ ตรงนี้ก็คือจะหุ้มด้วยผ้านะคะ เอ้ย ขอโทษค่ะ หุ้มด้วยหนังค่ะลูกค้า และเย็บด้วยด้ายสีแดงค่ะ สวยมากๆ นี่ตรงนี้หนูชอบมากเลย เบาะนะคะ อันนี้เบาะก็คือจะเป็นเบาะหนังค่ะลูกค้า และเย็บด้วยด้ายสีแดง ตรงนี้ก็คือจะตกแต่งสวยมาก หนูชอบมากเลย มีที่ยึดอาคาซีทเด็กด้วยนะลูกค้า อีกทั้งหนึ่งประตูหลังอะค่ะลูกค้าก็คือจะมีระบบป้องกันเด็กด้วย ก็คือเด็กเปิดไม่ได้ <laughs> เมื่อกี้พี่เซลล์อีกคนนึงก็เปิดไม่ได้ค่ะ เขาเข้าไปรีวิวข้างในรถ <laughs> เขาเปิดประตูหลังออกไม่ได้ นี่ค่ะลูกค้ามีที่อ่ามีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ด้วยนะคะ จะอยู่ด้านหลังค่ะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี ช่องใส่เอกสารก็คือจะมีหนึ่งช่องนะคะ ช่องใส่เอกสารก็คือจะอยู่อ่าด้านหลังผู้โดยสารเบาะหน้าค่ะ ไปดูภายในด้านหน้ากันต่อค่ะลูกค้า ภายในด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ก็คือจะอ่าอ่าฝั่งประตูนะคะ ภายในค่ะ ก็คือจะตกแต่งเหมือนกันหมดเลย หุ้มด้วยหนังเย็บด้วยด้ายสีแดง นี่ค่ะ ระบบอ่าประตูล็อกประตูกระจกอะไรต่างๆ ก็คือจะอยู่ฝั่งคนขับหมดเลย กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ก็คือปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ ระบบสตาร์ทนะคะ ก็คือจะเป็นสตาร์ทมือค่ะลูกค้า อันนี้ ที่เปิดฝาถังน้ำมันก็คือจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงรถก็คือจะอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เบาะคนขับนะคะ แล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ ก็คือจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตค่ะลูกค้า นั่งสบายมาก เป็นเบาะทรงสปอร์ต เบาะหนังเย็บตกแต่งด้วยด้ายสีแดงค่ะ นี่ค่ะลูกค้าคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็คือจะตกแต่งด้วยแถบสีแดงด้วยนะคะลูกค้า และตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบหนังนะคะ และเย็บด้วยด้ายสีแดงสวยมากๆเลย หน้าจอนะคะลูกค้า หน้าจอคือจะเป็นทัชสกรีนค่ะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แอร์ ระบบ เครื่องปรับอากาศก็คือจะเป็นอัตโนมัติเลยค่ะ มีช่องเสียบสาย ยู เอส บี ตรงฐานเกียร์ก็คือจะตกแต่งเป็นสีเทาเมทัลลิกค่ะลูกค้า อ่า แล้วก็ อ่า ที่ช่องคอนโซลกลางนะคะ ก็คือจะเย็บหุ้มด้วยหนังค่ะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีแดงสวยมากๆเลยค่ะลูกค้า ที่ช่องใส่เอก อ่า ขอโทษค่ะ ช่องเก็บของก็คือกว้างมากนะคะ ตรงคอนโซลกลางค่ะ นี่ค่ะ หน้าจอแสดงผลหน้าปัดนะคะ ก็คือขนาด สี่จุดสอง นิ้วเลย เป็น แบบอนาล็อกนะคะลูกค้า แล้วก็พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าสามารถแบบควบคุมต่างๆได้เลย รับสาย แล้วก็เครื่องเสียงอะไรอย่างนี้ต่างๆค่ะ อีกทั้งหนึ่งนะลูกค้าสามารถเปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยได้ด้วย เวลาลูกค้าเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อยหรือว่าอะไรต่างๆค่ะ พวงมาลัยก็คือจะเป็นหุ้มด้วยหนังด้วยนะคะ และเย็บด้วยด้ายสีแดงค่ะ และตกแต่งด้วยสีดำเมทัลลิกค่ะลูกค้า นี่ สวยมากๆ แล้วก็นี่ค่ะลูกค้า ที่บังแดดนะคะ ก็คือจะมีไฟมาให้ลูกค้าเลย และอีกทางนึงมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้ากระจกบานใหญ่มาก มีไฟด้วยหนูตื่นเต้นตรงนี้หนูชอบ <laughs> เดี๋ยวไปดูฝั่งผู้โดยสารกันว่ามีผู้ฝั่งผู้โดยสารที่บังแดดฝั่งผู้โดยสารด้านหน้าก็มีเช่นเดียวกัน มีไฟเช่นเดียวกันลูกค้า คุ้มมากหนูบอกเลย กระจกมองอ่ากระจกหน้ารถนี่ค่ะ ก็คือจะกรองแสงสีเขียว ช่วยลดความร้อนความแสบตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จากแสงอาทิตย์ด้วยแสงแดด ดูดิลูกค้าเนี่ยข้างนอกคือแดดแรงมากนะคะ แต่คือแบบข้างในอ่ะ หนูสบายตามากแล้วลูกค้าดูข้างนอก แดดแบบเปรี้ยงมาก ที่วางแก้วก็คือจะมีให้หกจุดเลยนะคะ ทั้งคันค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันต่อนะคะ อ่าค่ะลูกค้าเป็นตัวเครื่องนะคะ เป็นเครื่องพันห้าค่ะลูกค้า สี่สูบสิบหกวาล์วนะคะ นี่ ไฟเดิมจากโรงงานไม่เคยชนเลย โค้ดต่างๆอะไรต่างๆแบบที่จากโรงงานก็คือยังอยู่ครบหมดทุกอย่าง น็อตไม่มีรอยถลอกสักนิด มีแต่แบบรอยคราบแบบเออสกปรกนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นี่น็อตทุกมุมก็คือไม่มีรอยถลอกสักนิดเลยค่ะลูกค้า โค้ดต่างๆ หรือว่าแบบเอ้ยโรงงานแต้มสีแต่ละจุดแต่ละเครื่องยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือยังอยู่ยังแบบสีชัดแจ๋วเลยค่ะลูกค้า ราคาเพียงแค่เอ่อหกแสนห้าหมื่นเก้าพันเท่านั้นลูกค้าผ่อนเดือนละไม่เกินหมื่นสองด้วยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ด้วยค่ะ เป็นรถครอบครัวที่แบบโหตัว อาร์ เอส ด้วยลูกค้าปี สองพันยี่สิบสาม อีก ปีใหม่ด้วยนี่เดี๋ยวลูกค้าไม่เชื่อว่า อาร์ เอส มีโลโก้จากโรงอ่าจาก Honda เลยค่ะ มีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถด้วยนะลูกค้า ไม่อะวิ่งน้อยมากลูกค้ารถคันนี้ใช้งานเพียงแค่หมื่นสองพันโลเอง หล่อเท่มากแล้วมาในราคาเพียงแค่หกแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทอะลูกค้า เอาอะไรมาไม่คุ้ม ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจติดต่อหนูมาได้เลยค่ะ หรือว่าลูกค้าแบบเอ้ยติดขัดเรื่องไฟแนนซ์หรืออะไรต่างๆ ก็คือปรึกษาได้ก่อนเลย หรือว่าลูกค้าอยากแบบดูเป็นรถคันอื่นราคาเบากว่านี้ หรือว่าแบบอยากดูเป็นรถแบบ ครอบครัวสไตล์อื่น อยากดูรุ่นไหนอะไรแบบไหนก็คือ ทักมาบอกหนูได้เลยเดี๋ยวหนูถ่ายให้ลูกค้าดูเดี๋ยวหนูรีวิวให้ลูกค้าดูได้เลยค่ะ ผ่อนเดือนละไม่เกินหมื่นสองอ่ะลูกค้าเอาอะไรมาไม่คุ้ม กับรถครอบครัวที่แบบตัว อาร์ เอส ปีใหม่ หล่อเท่ทรงสปอร์ต หนูเป็นเซลล์ใหม่ก็จริงนะลูกค้า อาจจะมีติดติดขัดขัดนิดหน่อยแต่หนูอยากให้ลูกค้าไว้ใจ วางใจหนู หนูอยากดูแลลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ